วันนี้ทีมพชร่อนพิบูลนำโดยนางสาวจิราพรกันไรนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพนักกรประจำตำบลหินตกนะคะ พร้อมด้วยนางสาวกาญจนาสุขสวัสดิ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ และน้องกิติการคุณงามอสคนะคะ วันนี้เรามาติดตามการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารที่บ้านพี่ดวงเดือนจรเหยียดนะคะ ประธานคณะกรรมการสตรีตำบลหินตกนะคะ พี่เดือนคะในฐานะที่พี่เดือนเป็นผู้นำพี่เดือนได้ขับเคลื่อนส่งเสริมการปลูกผักของตำบลหินตกยังไงบ้างคะ
พี่เดือนเองก็ได้ทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการส่งเสริมให้สมาชิกสตรีทุกครัวเรือนได้มีการปลูกผักและที่บ้านก็ได้ตั้งเป็นศูนย์เพาะพันธุ์เมล็ดผักเพาะพันธุ์พืชเพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกในชุมชน เมื่อมีผลผลิตขึ้นมาก็ได้มีการแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวบ้าน ต่อจากนั้นเราก็จะนำไปขายเมื่อเหลือจากการแบ่งปันแล้วนะคะ
ที่ว่ากรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเนี่ยทำให้ชาวบ้านในตำบลหินตกของเราเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหม
ทำให้ชาวบ้านในชุมชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ มีการ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะแทนที่จะจ่ายอย่างเดียวอย่างเดียวเราก็มีผักในสวนในครัวเรือนของเรามาทำเป็นอาหาร
ค่ะทำให้ชีวิตดีขึ้นลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ค่ะ
สุขภาพดีเพราะได้ออกกำลังกายในการปลูกผัก แล้วก็สุขภาพก็ดีด้วย เพราะว่าได้กินผักปลอดสารพิษแล้ววันนี้ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเราพูดถึงผักปลอดสารพิษแล้ว เรามีเมนูรักสุขภาพอะไร
ค่ะวันนี้เมนูเด็ดของเราก็คือเลียงนะคะ ผัดกับไข่ค่ะและอีกเมนูหนึ่งคือผัดมะละกอค่ะ
และนี่เมนูอะไรคะ
และยังยำหัวปลีค่ะ
ทั้ง3เมนูเนี้ยเป็นผักที่บ้านของพี่เดือนทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ผักที่ปลูกเองโดยไม่ใช้สารพิษใดๆทั้งหมดเลยค่ะ
อร่อย ก็ถือว่าที่นี่บ้านพี่เดือนนะคะดวงเดือนจรเหยียดนะคะ ประธานสตรีตำบลหินตกของเรานะคะ เป็นผู้นำต้นแบบแล้วก็เป็นผู้นำตัวอย่างเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักพี่น้องสตรีท่านไหนที่จะนำไปปลูกก็มาดูที่บ้านพี่เดือนได้มาดูเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะที่นี่นะคะ
ได้ค่ะ จ้ะค่ะ